แต่น้องเพชรน่ะจะพูดยากกว่าพี่พลอยหน่อยนึงคือเวลามันเฮี้ยนหลังไงเวลาแลนหามันส่องเอาไปทางไหนไปทางไหน
หนึ่ง สอง
ก็เลยหาเอิญหา
สาม สี่
ทีหลังอ่ะยายเรียกอ่ะยายเรียกหาต้องจ๋าเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจไหมคะพี่พลอย พี่พลอยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะด้วย
เข้าใจค่ะ
จ้าน้องเพชรเข้าใจด้วยค่ะเข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
นั่นไงเขาบอกได้ตอนนี้คือเขาช่วงเนี้ยบอกได้ ถ้าเขาทำผิดยายก็ตีนะไม่ใช่ว่าไม่ตีเลยตีเหมือนกั้น
แบบนี อีกแกไม่พูด
ตีจนเขาแบบตีครั้งเดียวคือให้จำเลยตีขา ตีขาแล้วก็ตีแขน ตีแล้วเขาจะจำเขาจะไม่ทำอีก ที่เจ้าห่วงห่วงเลี้ยงห้องเลี้ยงน้ำน่ะก็คือคอยตีได้มือนึงตีแบบไม่ให้ลงอีกเข้าใจไหมไม่เข้าใจค่ะ
ตา
<laughs> เข้าใจค่ะเข้าใจแล้วเขาจะไม่ลงน้ำอ่ะเขาจะไม่ไป รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีจ๋า แล้วก็
มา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 
มา ช่วยหน่อยค่ะ
ไหนจ้า
เอ้ยอย่าเล่นไฟค่ะลูกไม่เอานะคะ
ไม่ได้ใครคุย
อย่าเพ่นไฟเพชรไฟ
ก็คุณนายจ้า
ก็ ผู้ชายจ้าอยู่ไหมคะ
นี่เองนะ
อยู่นี่เองร้องไห้ไหมหิวข้าวไหมถามน้องสิน้องหิวข้าวไหม
ไหม
ถามยายไหมยายเหนื่อยไหมยายเหนื่อยค่ะช่วงนี้เหนื่อยอยู่นะคะเพราะว่าได้พูดเยอะ ได้พูดเยอะกว่าเดิม
หน่อยอ่ะ
เนี่ย
จ้า
ถ้า
จ้าจ้า
จ๋า
จ้าจ้า
จ๋า
ข้าจิต
โอเคโอเคไหนใครติดอะลูกพลอยติดโอ้เก่งมาก เพชรติดยายเก่งมากลูกเนี่ยสมมติว่า ให้ไปอยู่กับหลายคนนี่มันจะสอนไม่ได้ยายต้องปิดห้องสอนนั่นสิแหละเห็นว่า
นี่ นี่ คุณเห็นไหม
ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นยามมื้อเช้ายายก็ต้องสอน
ดาวน้องไห้
ไม่ให้ดูโทรทัศน์นะคะช่วงเช้า
ลูกเบบีนะ
เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ดูเลยโทรทัศน์ มันแล้วแต่มือ ขัดอันนี้คือง่ายได้นี่ย้ายก็เริ่มเก็บของเขาที่เขาทางแน่แล้วมองหันนี่คือปล่อยเลยก็บ่ได้สอนยังก็คือ เนี่ยถ้าเราสอนเขาอย่างนี้แล้วเขาก็จะจำเอาเด็กหน่อยซ้ำนี่กำลังจำ
ดูนี่นะจะ
ลูกข่อยก็เลี้ยงเอาทั้งสองคนล่ะแอนทั้งแอนทั้งอาร์ตข่อยก็เลี้ยงเองเมิด
นี่จ๋า ร้องไห้เลย
จนว่าเขาใหญ่พุ่นล่ะ
ร้องไห้
จังเลยออก
ร้องไห้ ร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้เลยจ้า
ดูนี่นะ
ระวังขาน้องนะลูกระวังขาน้อง
แล้วก็การตอนแรกคนด้วยโดยโรบิ
เวลาหนูปิดหนูระวังขาน้องด้วยนะเห็นไหม
อ้าวไม่ไม่
ระวังขาน้องด้วยนะ มันจะโดนขาน้องขาขาดเลยนะเนี่ยน่ะ เป็นแผลเลยนะปิดเบาๆปิดเบาๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจจ้าน้อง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 จ้า
โอเค โอเค โอ้โห โดนหน้าเลย เดี๋ยวขอโทษค่ะพี่น้องเพชรไม่เห็นน้องเพชรขอโทษก่อนน้องเพชรขอโทษพี่พลอยก่อนลูกน้องเพชรขอโทษพี่พลอยก่อน
น้องเพชรนะ
มันเมื่อกี้นี่มันโดนหน้าพี่พลอยน่ะน้องเพชรเปิดออกมาน้องเพชรขอโทษก่อนลูก
ขอโทษ
ขอโทษจ้า ขอโทษจ้าด้วย
ขอโทษจ้า
โอเค เก่งมากหอมทีนึงหอมทีนึงหอมหอมน้องทีนึงหอมน้องที โอ้ย เก่งมาก น้องเพชรหอมพี่พลอยอ่ะ
ไม่บอกอยู่ แต่น้องให้ไหนเจ็บมากแจน
อะไรนะลูก จ้าจ้า
ดึงถอยมาเลย
ไอ้ตรงนี้เหรอโดนตรงนี้อีกแล้วเหรอ
น้องให้เลย
ขอโทษเลยขอโทษเลยค่ะ
ไม่
อ้าวขอโทษเลยค่ะ
ขอโทษ
ขอโทษไหมจะขอโทษไหมจะขอโทษยายไหมขอโทษยายก่อนค่ะ
ขอโทษ ไม่ขอโทษเลย
ไม่ขอโทษไม่ได้หรอกค่ะต้องขอโทษค่ะ ขอโทษไหมคะ จะขอโทษไหมคะ จะขอโทษไหมคะ โอ้โดนหัวเลยมาค่ะมาค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำไง ถ้าเขาไม่ทำเขาจะไม่ขอโทษน้องเพชรอ่ะ เอออันนี้ใครทำ อันนี้ใครทำ ใครทำใครทำ ไปไหน ฮะไปไหน ใครทำยาย อะไรไปจับมาไปจับมาไปจับมาน้องเพชรไปจับมาไปจับมาดิไปจับมาดิ